สวัสดีครับผมมาร์คนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้ผมจะพูดถึงน้ำหนักของตัวบาร์นะครับ หลายหลายคนชอบถามผมว่าเมื่อเราเล่นเวทเรานับน้ำหนักของตัวบาร์ด้วยหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องนี้นะครับ ใครที่ต้องการอาหารเสริมที่ดีที่สุดและถูกที่สุดนะครับ แน่นอนต้อง fitway.com เท่านั้นนะครับ หรือใครที่ต้องการ Fitness สุดยอดนะครับ เรามี Fitway Gym ด้วยนะครับ มีสาขาโชว์ DC และลาดพร้าว101แยก 39 ลองเข้ามาดูครับ เริ่มจากน้ำหนักของตัวบาร์นะครับ เมื่อเรามีการเล่นเวทหรือว่า free weight เรามักจะใช้บาร์เบลนะครับ แต่ต้องเข้าใจว่าบาร์เบลแต่ละตัวเนี่ยหรือว่าแต่ละอันเนี่ยมันจะมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากัน มาตรฐานนะครับก็คือตัวเนี้ครับมาตรฐานอยู่ที่ 20 กิโลนั่นก็คือน้ำหนักของตัวบาร์ แต่ว่ามันจะมีอีกหลายประเภทที่สั้นกว่าบางกว่าเล็กกว่านะครับที่มันมีน้ำหนักบางทีมันจะ 12 กิโลครึ่งบางทีมัน 15 กิโลเพราะฉะนั้นอย่างแรกนะครับคุณต้องดูซิว่าเนี่ยบาร์ที่คุณมีอยู่น้ำหนักเท่าไหร่ครับ ถ้าคุณไม่แน่ใจง่ายๆนะครับ เอาเครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วก็ชั่งดูครับว่าบาร์ของคุณนะครับ มันหนักเท่าไหร่น่าจะ 20 กิโลครับ ส่วนของตัว Smith Machine หลายหลายคนอาจจะถามว่าแล้วน้ำหนักของตัวบาร์ใน Smith Machine มันหนักกี่กิโล จริงๆแล้วครับ เมื่อเราเล่นท่า bench press ใน Smith Machine เราไม่ได้อวดกันว่าเนี่ยน้ำหนักที่เรายกเท่าไหร่คือแบบ มันไม่ได้เป็นท่า bench press ที่แท้จริงนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะรู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่ มันก็ง่ายๆนะครับ เราก็จะชั่งน้ำหนักของตัวเองนะครับ แล้วก็แบกตัวบาร์แล้วก็ชั่งอีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ น่าจะเห็นได้ว่ามันมีสาย นะตัวของพานาต้ามันมีสาย ถ้าผมเปิดแบบนี้ครับ มันก็แทบจะไม่มีน้ำหนัก นะครับ แทบจะไม่มีน้ำหนัก แต่เมื่อไหร่ที่ผมเอาสายออกยังไงครับ มันก็จะมีน้ำหนัก นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าน้ำหนักตอนที่มีสายกับตอนที่ไม่มีสายมันเท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าตอนที่เราใส่พันน้ำหนัก เรากำลังยกเท่าไหร่ครับ ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะติดสายก่อน อันนี้คือความอันนี้ที่ผมชอบมากเกี่ยวกับตัวพานาต้าครับ โอเค แบบนี้ครับ อย่างแรกผมจะชั่งน้ำหนักของตัวผมเองครับ ถ้าผมเปิดตัวเครื่องก่อนมันจะดีครับ โอเค อันนี้ 80.9 ครับ นั่นก็คือน้ำหนักตัวผมตอนที่ผมใส่เสื้อใส่รองเท้ามีอุปกรณ์ด้วยครับ ถ้าผมแบกตัวบาร์ไปด้วยนะครับ มันจะเท่าไหร่ อันนี้บาร์ที่มีตัว มันคือง่ายๆนะครับ มันไม่มีน้ำหนักดูสิ มันไม่มีน้ำหนักผมไม่ต้องแบกนะครับ เมื่อไหร่ที่ผมเอาสายออก แล้วก็ขึ้น 81 เอาเป็น 81 แล้วกันครับ แล้วผมก็แบกตัวบาร์ 99 ก็คือ 18 กิโลนั่นเองครับ นั่นก็คือน้ำหนักของตัวบาร์ใน Smith Machine โดยที่ไม่ติดสายของพนาต้าที่ Fitway Gym ครับ นั่นแหละครับ น้ำหนักของตัวบาร์ไม่ว่าจะเป็น Free Weight หรือว่า Smith Machine ขอย้ำด้วยนะครับว่า Smith Machine เราไม่ให้ความสำคัญกับน้ำหนักสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นท่าที่เราใช้ในการวัดความแข็งแรงกันและกัน เพราะว่ามันเป็นท่าที่ง่ายกว่า bench press อยู่แล้ว ต่อให้น้ำหนักมันเท่ากันไปนะครับ มันก็ยังง่ายกว่าอยู่ดีนะครับ ถ้าเราพูดถึงการนับตัวบาร์น้ำหนักของตัวบาร์ควรจะนับไหม ง่ายๆนะครับ คิดถึงตัวอย่างนี้นะครับ นาย A กับนาย B จะไปแข่งกัน นาย A ใส่ 20 กิโลต่อข้าง นาย B ก็ใส่ 20 กิโลต่อข้าง นาย A มีบาร์นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 20 กิโล นาย B น้ำหนักของตัวบาร์อยู่ที่ 100 กิโล ถามว่าเขาจะนับตัวบาร์ไหม แน่นอนครับ เพราะว่าน้ำหนักที่เขายกกันมันไม่เท่ากัน นาย A ยก 60 ก็คือ 20 20 กับ 20 นาย B ยก 140 นะครับ ก็คือ 20 20 100 เราต้องนับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องดันขึ้นไปนะครับ ซึ่งแปลว่าตัวบาร์นะครับต้องนับแน่นอน สรุปแล้วน้ำหนักของตัวบาร์เราต้องนับไปด้วยอย่างแน่นอนครับ แต่เราต้องมั่นใจมากว่าบาร์ที่เรายกอยู่นะครับ มันน้ำหนักกี่กิโลครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ไปชั่งเอาง่ายๆครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ ใครมีคำถามทิ้งไว้ข้างล่างเป็นคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเปิด notifications แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าเวลาเดิม 2 ทุ่ม สวัสดีครับ